โอเคนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆวันนี้เราก็มา งานแล้วก็บังเอิญว่า พอดีมีข่าว ถึงพี่เหมือนกันนะครับเพราะจริงๆเป็นทีมภูเก็ตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลลูกสาวเนอะ ไม่ว่าจะเราส่งเวทีไหนเราก็อยากให้ลูกสาว มีความสุขทุกๆเวทีนะครับก็อาจจะมีประเด็นนิดนึงว่าเมื่อกี้มีน้องๆก็ถามมาพี่ก็คุยในลักษณะที่ว่าอย่างนี้ดีกว่าก็คือให้น้องเขาตัดสินใจนะครับในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของสัญญาหรืออะไรต่างๆนะครับก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของน้องแล้วก็น้องแค่มาปรึกษาหารือว่าควรทำ1 2 3 4ไหมนะครับจริงๆแล้ว ทั้งหมดเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวรอความชัดเจนจากน้องอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับอีกเวทีหนึ่งนะครับก็ หลังจากผ่านมาปีไหม
8 เดือนแล้วค่ะ 8 เดือนแล้ว
8 เดือนนะครับหลังจาก8เดือนก็น้องก็ยังไม่ได้อะไรมากมายตามที่สัญญานะฮะเอางั้นดีกว่าก็ต่อไปก็ให้น้องก็ตัดสินใจในเรื่องของการที่จะดำเนินยังไงแล้ว
ใช่
ขั้นตอนในการทำงานหรือการ จะบอกเลิกหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยก็ให้เป็นสิทธิ์ของน้องนะครับแล้วส่วนเราเองเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มาดูว่าอันไหนที่เป็นทางถูกต้องที่สุดนะครับครับ
ใช่ ก็จริงจริงจริงอ่ะม
มีข่าวลือมาแล้วก่อนหน้านี้
ีน้องน้องใช่น้องน้องก็มาปรึกษาค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนก็มีความเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนละกันเพราะว่าตัวน้องเองก็ตั้งใจทำงานแต่ว่าสุดท้ายอ่ะถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ระบุในสัญญาหรือว่า
ใช่ ใช่ใช่ ในสัญญาใช่ใช่
ระบุตามที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องว่ากันด้วยความถูกต้องแบบนั้นดีกว่าเพราะสุดท้ายอ่ะน้องก็น่ารัก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกคนต้องทำงานต่อเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ใช่ใช่ พี่คิดว่าคือทุกการทำงานอ่ะมันก็ต้อง
ทำยังไง
แลกกับการผลตอบแทนนะครับสัญญาเป็นยังไงเขียนไว้ยังไงก็ทำตามสัญญานะครับส่วนอื่นๆเนี่ยอย่างน้องเองเนี่ยก็ต้องกินต้องใช้เอาบอกตรงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงค่ะ
ชีวิตคนเราอ่ะมันต้องกินต้องใช้มันไม่ใช่ว่าประกวดเสร็จแล้วไม่ได้อะไรตามอะไรเงี้ยมันก็ลำบากนะครับก็ต้องเข้าใจน้องก็จะต้องกลับไปเล่นละครอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมันก็ต้องดำเนินการตามปกติอะครับถูกไหมแม่
ใช่ครับเพราะว่าออกงานแต่ละครั้งมันต้องใช้เงินไม่ว่าจะเนื้อเสื้อผ้าหน้าผมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นต้นทุนหมด
ใช่ใช่ใช่ อืม
อะไรที่น้องควรจะได้หรือว่ามันได้ด้วยความถูกต้องน้องๆก็ควรจะได้ตรงนั้นมากกว่า เอาจริงถ้าพูดกันตามตรงก็มีการน้องค่ะน้องคือเอาเป็นว่าพอประกวดจบอะเรื่องอะไรแบบเนี้ยพอน้องเขาติดสัญญาเราก็ให้น้องอาตัดสินใจเองทุกอย่างว่า
อืม
อะไรที่มันเป็นไปตามสัญญาไหมมีการทวงถามไหมก็เหมือนจะมีนะคะแต่ว่าถ้ามันทวงไปแล้วมันเงียบก็ต้องอยู่ในขั้นตอนต่อไปแบบนั้นค่ะ
อืม อืม ต่อไปใช่
อันนี้ที่เรากำลังพูดถึงคือหมายถึงน้องซูริ
ใช่ครับ
ก็ใช่ค่ะน้องซู
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่ผ่านมาเรายืนยันว่าน้องได้มีการทำงานทุกอย่างอะไรปกติไม่มีการทำผิด
ก็ถูกต้องค่ะมีงานเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งไปงานมาเมื่อวันที่ 13ก็ไปงานปกติค่ะ
อืม ใช่น้องก็ยังไปงานปกตินะครับแต่แค่น้องอ่ะมาปรึกษาเราเพราะพี่เองก็เป็นหัวหน้าทีมผู้ใหญ่นะครับก็น้องก็ปรึกษาพี่ก็สอบถามทางแม่เอ็มไปว่าข่าวที่มันลือมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่าซึ่งความจริงมันก็คือความจริงนะเราหลีกกันไม่พ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปมันก็ขึ้นอยู่แค่ว่า จะทำกันยังไงต่อไปน้องก็พร้อมที่จะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตามสัญญาน้องก็พร้อมที่จะก้าวออกเพราะชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับมันจะไปย่ำอยู่กับที่แล้วก็อยู่โดยที่ไม่มีความหวังมันก็ไม่ได้
จริง
นะครับคือพี่ยังบอกน้องน้องทุกคนน่ะน้องทำมาหากินก็ต้องได้เงินต้องมีกินมีใช้อะครับถูกไหมฮะ
ถูก
การออกงานแต่ละงานแต่งหน้าทำผมค่ารถอะไรต่างๆน้องก็จ่ายเอง แล้วสุดท้ายอ่ะมันไม่มี return กลับเนี่ยมันก็น่าเห็นใจไหมครับเอาพูดกันตรงๆ
ก็จริง
พี่ก็เป็นคนจริงคนตรงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สงสารลูกสาวเราเราก็แค่บอกว่าลูกถ้ามันสุดๆจริงๆเราก็ต้องทำตามขั้นตอน
ถูก
นะครับเอาตามนั้นดีกว่านะครับแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก็ให้น้องเขาตัดสินใจ
ใช่ ใช่
นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ได้ข่าวมาก็น้องก็รับละคร
ใช่ค่ะก็
เรื่องต่อไปแล้วนะฮะ
จริงๆอยากให้
ใช่
ของช่อง
มันจบในรูปแบบไหนครับพูดคุยกันลงตัวไม่ถึงขั้นฟ้องร้อง
พี่ว่าพูดคุยกันดีที่สุดครับดีที่สุดก็คือจริงๆเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นแล้วพี่ก็รู้จักหลายๆคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่มาพูดในเรื่องของลูกสาวเพราะว่าข่าวลืมเราออกมาเยอะเราก็พูดในทางน้องนะแทนลูกสาวว่า
ถูก ใช่ใช่ค่ะ
เขาก็อยากได้ความยุติธรรมเขาก็อยากให้ได้ตามที่สัญญาตกลงกันแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็มาหาทางออกว่าจะทำกันอย่างไร
ถูก
นะครับ
เราจะมียื่น deadline ไหมครับว่ากี่เดือนเมื่อไหร่
จริงจริงๆถ้ากระบวนตามกฎหมายอะค่ะทางในเรื่องของทนายอะอันนั้นเนี่ยว่ามันเป็นอยู่ในข้อสัญญามากกว่าซึ่ง
ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้ไป fix หรือว่าไปทวงถามขนาดนั้นแต่ว่า
อืมอืม
สุดท้ายแล้วพอมันเป็นไปตามขั้นตอนของแบบนั้นน่ะมันน่าจะมีระยะเวลากำหนดอยู่
ใช่คือ อย่างแม่เอ็มพูดอะถ้าเกิดว่ามันข้ามไปถึงขั้นตอนนั้นแล้วเนี่ยมันก็โดนกำหนดโดยทางกฎหมายอยู่แล้วครับผมครับครับ นะเอาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็ดูว่าจะแก้ไขกันยังไงจะคุยกันรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับจริงๆน้องก็ทำงานเก่งน้องก็ทำงานดีก็ฝากผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กด้วยละกันเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณน้องๆนะคร
ขอบคุณนะคัะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ